สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับช่องลุงอ้วนพาเลาะชาแนลอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พี่น้องครับ พาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่บ้านหัวฝายครับ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาล่าปลาใหญ่ครับพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าอ่างเก็บน้ำบ้านหัวฝายนี่ มันมีปลาใหญ่ๆ หลายครับ มื้อนี้ครับ มากับทีมงานครับ สี่พนอครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นพามา เพิ่น เดี๋ยวแจ้งๆ เดี๋ยวสิพาเพิ่นแนะนำโตครับ ครับ มื้อนี้ครับลุงอ้วนพาเลาะครับ เอาเบ็ดมาทั้งหมด 8 คัน ลงไปหมดแล้วนะครับ 8 คันครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาล่าปลาใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สิได้โตบ่ได้โตได้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม อย่าให้คืออยู่แม่น้ำกก อย่าให้มีอุปสรรค <laughs> แม่น้ำกกคลิปว่างหั้นครับพี่น้องครับ อุปสรรคหลายอีหลีครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง ลุงอ้วนพาเลาะครับ ใส่เหยื่อครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นเหยื่อผงคือเก่าครับ เป็นเหยื่อผงครับ เป็นเหยื่อที่ลุงอ้วนใส่ครับ เป็นเหยื่อผงครับ ใส่ขนมปังครับ ผสมรำครับ แล้วก็มีแยมโลเข้ามานำครับ จะเป็นผงๆ ครับพี่น้องครับ นะครับ จะเป็นผงๆ ครับ ก่อนครับ แยมโล มีแยมโลเข้ามานำครับ เพราะมื้อนี้เพิ่นว่ามีปลาบึกปลาสวายครับ ก็เลยใส่แยมโลครับ มีแยมโลแล้วก็มีไฮเกรดน้อยหนึ่งครับ บ่ได้ใส่หลายครับ ไฮเกรดครับ ผสมเข้ากันครับ แล้วเฮาก็มาคลุกอยู่หน้าบ่อครับ การคลุกครับพี่น้องครับ ลุงอ้วนก็ใส่บัตเตอร์ครีมครับ บัตเตอร์ครีมครับ มื้อนี้ครับ บัตเตอร์ครีมผสมกับน้ำครับ แล้วก็บีบโรยๆๆๆ แล้วก็คลุกๆๆ ผสมตีครับ อ่ะ เฮาไปตีเบ็ดกันพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณตี 5 ครึ่งครับ ตอนนี้ครับตี 5 ครึ่งยังบ่ทันได้แจ้งครับ เมื่อคืนนี่ฝนครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนี่ฝนตกแฮงครับ หมอกควันก็เริ่มจางไปแล้วครับ ครับ ไป เฮาไปตีเบ็ดกัน โอเคครับพี่น้องครับ ได้โตบ่ได้โตได้ก็ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ เฮาก็ตีเบ็ดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ 6 โมงเช้าครับ ยังบ่ทันได้แจ้งอยู่ ยังมืดอยู่คือเก่าครับ บ้านหัวฝายนี่พี่น้องครับ บ้านหัวฝาย ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนี่มันจะเข้าได้อยู่สองเส้นทางพี่น้องครับ ทางแรกครับ มาทางบ้านดู่ครับ มาทางบ้านดู่ มาทางบ้านดู่แล้วเข้าบ้านโป่งพระบาทครับ เข้ามาโป่งน้ำตกครับ แล้วก็มาฮอดหัวฝายครับ บ้านหัวฝายนี่จะเป็นบ้านสุดท้ายครับ ที่ติดกับภูเขาครับ แล้วอีกเส้นทางหนึ่งพี่น้องครับ เข้ามาทางบ้านไซมูลครับ ตำบลแม่ยาวครับ เส้นทางวัดห้วยปะกั้งนะครับ วัดห้วยปะกั้ง เรามาบ้านไซมูลครับ แล้วก็มันสิมีทางเลี้ยว เลี้ยวขวาครับ ทางเลี้ยวขวาเข้ามาครับ มาทางอาสมเทพประทานพรครับก็ตรงมาเรื่อยๆครับตรงมาเรื่อยๆประมาณจาก8 กิโลครับ มันก็มาหอดบ้านหัวฝายคือกันครับ มาหอดอ่างเก็บน้ำบ้านหัวฝายครับ ตอนนี้เขาก็รอลุ้นปลาพี่น้องครับ เบิ่งกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมว่าได้โตแน่นอนละมื้อนี้จักสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดปฏิท้ายพี่น้องได้เบิ่งกันโอเคนะพี่น้องเนาะตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกตัวนี้ครับ ตัวแรกมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวแรกครับ
ผิวหนู
ตัวแรก
ผิวหนูนี่จะผิวหนู
เป็นปลาตะเพียนหลวงครับ ตัวนี้ตัวแรกครับเป็นปลาตะเพียนหลวง
ผิวเว้ย
มาแล้วครับ ตัวแรก มาได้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 ช่างมันเถอะเป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนตัวแรก มาแล้วเหยื่อลุงอ้วนพาเลาะเฮ็ดงานแล้วพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับปลาตะเพียนตัวนี้ครับใสสวยใสสวยโอ้เป็นปลาตะเพียนใหญ่ครับตัวนี้ครับใส่ประมาณกิโลหนึ่งครับ ตัวใหญ่ครับหมานหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วมีปลาใหญ่เข้าครับ มีปลาใหญ่เข้าครับ มาเลยครับมาเลยมาเลยไม่เป็นไร ครับครับเอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลย มีปลาใหญ่เข้าครับ
เอาเดี๋ยวไป
ไอเป็นปลาบึกครับตัวนี้
มาละมาละละ
มายัง
มาละละไอ้หลังเนี่ยไอ้
มาละมาละมา
หน้าดินหลังเนี่ย
ในที่ตักอ่ะ
ไอ้หน้าดินหลังเนี่ยไอ้มาให้ละมาให้ละมาให้ละให้ละ
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่พอสมควรใหญ่ใหญ่เข้ามา
โอ้สายเบ็ดนี่กับเดียวเนี่ย
ฮะโอ้ปลามันวิ่งออกเยอะเลยโอ้มี7-8 โลได้นะตัวนี้ออกมาเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังสู้กันอยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ยังไม่ไปไหน อีกหน่อยจะเรียกหมามากินก้าง ใกล้ละ
ของยาตัวนี้
ใกล้จะยอมละ
สวย
สวายเยอะนะครับอยู่นี่นะครับ
สวยเยอะเข้ามาสั่งงานตัวเฮ้ย
โอ้ ไม่เข้าหรอกไม่เข้าเดี๋ยวมันก็ยอมมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ยอมเดี๋ยวก็ยอมครับ เอานี่ละอยู่ใกล้นี่ละ โอ้โห สวย
มาอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
อยู่ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เข้ายากเข้ายาก อันนี้ พักหน้ากันไป ได้อุ้มอย่างเดียวครับ
มันตัวใหญ่เหรอ
เดี๋ยว ไป
มันน่าจะเป็นบึกอะทั้งนั้น
ทำก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงสู้ไปเดี๋ยวผมไปเอาที่
สู้ไปเลยครับ
ฮะ
สู้ไปเลย
สู้เรื่อยก่อนเดี๋ยวผมไปเอาที่ตักใหญ่มา น่าจะเป็นบึกอะ
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหโอ้โห
กระโหกระโหใหญ่ กระโหกระโห เป็นกระโหครับ
น้อย
เหมือนกระโห โอ้โห มี15อย่างต่ำ
น้อย
เล่นไปจนมันหมดมี15อย่างต่ำครับ
อ้าว ปลายังน่ะ
โอ้ยน่าจะเป็น20แล้วครับคราวนี้ครับ จาก15ขึ้นไป20แล้ว15มันอยู่ใต้น้ำขึ้นมาข้างบนเป็น20แล้ว โอ้โหแต่ครับ
ปาก
ประมาณ15ขึ้นน่ะ15อัพอ่ะ โอ้ มีซาวครับ มี20
ทำ
ฮะ ตัวเท่ากับเนี่ยตัวเท่ากับต้นเนี้ย มันยังไม่หมดง่าย
ถ่ายรูปไว้เนอะถ้าป่าใหญ่นะ
โอ้โห มี 25 ขึ้น
โอ้
จาก 15 ขึ้นเป็น 10 โลแล้ว
ข้าวโพดมันเหลือเนี่ย
โอ้โห ประมาณ 16 17 โล
เอาลดแล้วเหรอ
เห็นตัวแล้ว เบาๆ เขาไม่เป็นไรมันจะค่อยๆมาละครับ
เดี๋ยวมันจะมีล็อกหนึ่งอยู่
เดี๋ยวเราค่อยๆ
โอ้
โอ้
ย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ตัว เล็กนิดเดียว
ยอดเยี่ยมเลยโอ้20ได้
ยกเกือบไม่ขึ้น โอ้ประมาณโอ้ ประมาณ
โอ้
22 โล ดูนะครับตัวนี้ครับโอ้โหใหญ่กว่าคนนะครับ
อุ้ย ดูเกตมาแล้ว
โอ้โห
ดูเกตมาแล้ว
เท่าคนเลยโอ้โห
โอ้ ยอดเยี่ยม
โอ้โหกระโหตัวนี้ครับ
อุ้ยยกไม่ไหวแล้วค่ะ อุ้ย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 
big size big size เอาถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยว
เอารูปเลยไอ้อะไร
น่าจะมี30มั้ง
เป็นปลาจีนน้อยเขาพี่น้องครับ <laughs> ได้3 ตัวเหรอปลาจีนน้อยครับ โอ้ จังได้ตีปลา ใหญ่ก็ยังไม่ได้ปลาจีนอยู่ เอาได้หยังก็เอานั่นล่ะเฮา เอาอยู่เนาะเอาให้ไปกินเนาะ เอาเนาะเอาไป ตัวเลยไปตัวเลย ให้ฟรี
โอ้
ให้ฟรี
ฟรี
บ่เอาสตังค์ โอ้ให้ฟรี
ขาย
ฮะ
ลูกต้อง
ฮะ
50 บาท
บ่เอาบ่เอา
โอ้
มาตกปลาบ่เอา บ่ซื้อแต่ให้ปลาไปกินฟรี โอเคเนาะ
อันกดทางเท้าซื้อทานใจอ่ะ
บ่มีสตังค์เลย ให้ปลาไปฟรีแล้วนั่นแหละเอาปลาไปขายไปซื้อทานก็ได้
เอา ไปกิน
ไปกินเดี๋ยวไปกินโอเคโอเคเอาไปกิน นี่คือทีมงานครับที่มานำกันครับเอาพี่เพ่นโชว์มือหน่อยสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ อันนี้คุณวงเดือนอันหน้าน้อย สวัสดีจ้าและอีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ลุงผ่องครับ เซียนบาดาลเซียนเจาะน้ำของเราสวัสดีครับลุงพองสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> นี่คือทีมงานพี่น้องครับทีมงาน ที่ ทีมงานป่าหน่อยมานะ <laughs> ทีมงานป่าหน่อย นี่คือทีมงานกะปลาตอนนี้กะ ของเฮาเนี่ยพี่น้องครับกะเขาอยู่ครับเขาอยู่กะเป็นปลา ตะเพียนปลาจีนครับ ปลาจีนก็ได้3ตัวก็ให้เพิ่นไปตัวนึงแล้ววังหัน <laughs> แต่ว่ามันกะ เขาเรื่อยๆครับเขาเรื่อยๆปลาใหญ่กะบ่อนดีครับ ผมว่ากะมีโอกาสอยู่พี่น้องครับมีโอกาสที่สิ ได้ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้องเขามาเบิ่งครับบรรยากาศครับของ หมู่บ้านหัวฝายครับที่ผมบอกว่าอยู่ในหุบเขาครับอันนี้เป็นภูเขาหมดครับล้อมรอบครับ หมู่บ้านที่อยู่เนี่ยครับหมู่บ้านครับ นี่ก็จะเป็นภูเขาครับล้อมรอบเลยพี่น้องครับ ภูเขาล้อมรอบครับ นี่ อ้อมไปหมดครับ เป็นภูเขาล้อมรอบครับ อ้อมครับอันนี้ก็มาหม่องตกปลาครับ ขึ้นข้างบนพี่น้องครับข้างบนตรงนั้นจะเป็นดอยปู่ไข่ครับ ดอยปู่ไข่ครับพี่น้องครับจิมิตา เนี่ยครับเนี่ยมองเห็นอยู่ครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับเป็นหมู่บ้านเป็นหลังคาสีขาวๆนะครับ เป็นดอยปู่ไข่ครับ เป็นชาวเขาครับอยู่ข้างบนนะครับ กันนี่คือบรรยากาศโดยรวมครับของบ้านหัวฝายตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย หายไปแล้วเหรอเอ้า โอ้ไปไม่ตัว
คันไหน
เอาเดี๋ยวป้าเอาไปเอา
ไม่เอา
ทางซ้าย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  จมหรือยัง จมอยู่จมอยู่ ปลาจีนอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> รีบหมุนค่อยๆยืดค่อยๆยืดมา จอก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 มาเรื่อยๆโอเค ครับ เป็นปลาจีนอีกแล้วโอ้ ปลาจีนเข้าทุ่นแล้วทำไงดีนี่ ดำเลยไม่เอาละดำอย่างเดียว ยกเลย ปลาจีนน้อยเอ๊ะ ปล่อยมาโอเค เป็นปลาจีนอีกหนึ่งตัวครับ โอ้วันนี้เข้าปลาจีนนี่ โอเค
มันมาเกี่ยว
อยู่ไหม ตัวครับตอนนี้
อยู่ป่ะ
น่าจะเป็นปลา
อ๋อตรงนี้
อ๋อทุ่นครับทุ่นน่าจะเป็นปลาจีนครับเยอะครับ ขึ้นทางนี้นะครับขึ้นทางนี้เลย เดินมาเดินมาเดินมา มาเดินมาเดินมา ดำเลยดำเลย ดำเลย ยกเลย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 ไม่เป็นไรยกเลย 2-3 ขอ ตัว เดี๋ยวถุง อีกตัวหนึ่งปลาจีนโอ
หายไปแกน หาย้ไปอีกแกนแล้วนะ
ยครับปลาจีนอีกแล้วครับ
ทุนหายไปแกนนะ
พี่น้องเบิ้งครับปลาขาวสร้อย ตัวเอฟครับ พูดละ ปลาขาวสร้อย <laughs> ปลาขาวสร้อยด้วยครับนี่ครับ มาอีกหนึ่งตัว เจ้าอีกหนึ่งตัวโอ้ ได้หลายพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> ปลาจีนมีแต่ปลาจีนหน่อยครับมีแต่ใส่ซ้ำนี่นึง ปลาใหญ่บ่เข่า ปลาใหญ่บ่เข่าเลย นี่ ซ้ำนี่ล่ะ โอ้พี่น้องครับมื้อนี้ก็ ค่ำแล้วพี่น้องครับเก็บเบ็ดเรียบร้อยครับ ก็สิได้ แน่ครับแต่ว่าบ่ได้ปลาตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่ที่ ได้เพิ่นได้ครับเพิ่นได้เด้อพี่น้องได้ไปตักให้เพิ่นครับเป็นปลากะโฮ้ครับที่ อยู่ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ น้ำหนักปลากะโฮ้ตัวเทียวขึ้นมาได้ครับ 23.5 กิโลครับ สั่งมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานของทริปนี้พี่น้องครับ ผลงานของบ่อหัวฝายครับว่าส่วนหลายสิเป็นปลาจีนครับแต่ว่าลุงอ้วนพาเลาะ มื้อนี้ครับ ว่าอยากได้ปลาจีนครับ ครับ ตียังได้กะ ตีทุนตียังได้ก็กินก็เลยโอ้ตีเอาน้อยเดียวนึงครับเอาบ่หลายครับ ก็เลยบ่เอาปลาจีนหลาย ครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันพี่น้องครับอ่ะ เบิ่งผลงานกันเราก็สิ ลาพี่ลาน้องไป ครับนี่ก็คือผลงานพี่น้องครับมื้อนี้ครับเมิดมือครับคือปลาจีนเฮาบ่อยากได้ปานใดแต่ว่ามันหัง จะเป็นต้องเอาครับเพราะมันบ่มีปลาอันอื่นครับ นี่ครับทีมงานครับทีมงานครับ ทีมงานครับผมโอ้ พี่น้องครับลุงอ้วนพาเลาะ Channel พี่น้องมื้อนี้กะ ขออำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามครับกด Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ คอมเมนต์พี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับ คลิปนี้ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ